น้องเอบอกว่า คันสีแดงข้างหลังอะค่ะแพงไหมคะมีงบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท คันสีแดงข้างหลังแพงไหมคะมีงบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท น้องเออยากได้รถบังคับคันสีแดงคันนี้งบหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะจุดจุดนี้มีใครจะบอกอะไรน้องเอไหม บอกผ่านหน้าไลฟ์สดได้เลยข้าวตูกระซิบบอกว่าเอาเป็นคันอื่นก่อนไหมครับ ข้าวตูน่ารักมากๆขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ ได้ดูละมุนละม่อมมากขอบพระคุณข้าวตูครับเอาเป็นคันอื่นก่อนไหมครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าพี่หนุ่มกลืนน้ำลายติดคอเลย น้องเอก็หายไปเลยนะเพราะว่าคนเรามันมีเซนส์เองเห็นไหมถึงจะเป็นเด็กแค่ไหนก็ตามแต่ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเรียนเยอะเรียนน้อยใดทั้งสิ้นมันจะมีระบบเองเว้ยนี่เรื่องจริงไม่ได้พูดอะไรเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคันสีแดงคันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเขาจะมีเซนส์เองเว้ย คือระบบคนเรามันจะทำงานเองไม่น่าเชื่อใช่ป่ะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องราคาไม่ได้พูดถึงอะไรแต่ระบบคนเรามันจะทำงานเองโดยอัตโนมัติไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อไม่น่า